สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักจากใบไม้โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันดับแรกต้องมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปุ๋ยคอกและแกลบดิบอย่างละคุ แล้วก็ใบไม้ที่เรากวาดมานะคะ หลังจากนั้นใส่ปุ๋ยคอกลงไป ใส่แกลบดิบลงไปนะคะ ตามด้วยใบไม้ที่เราเก็บมาตามสวนต่างๆของโรงเรียนหรือตามหมู่บ้านตามหลังบ้านเราใส่ลงไป1คุ จากนั้นผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่ว ให้ส่วนประกอบต่างๆได้เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นแล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป1ขวด ปริมาณ600มิลลิลิตร แล้วก็เริ่มทำการใส่น้ำลงไป1คุผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็เตรียมกระสอบมาใส่ โดยเราต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าส่วนประกอบของเรานั้นเข้ากันดีแล้ว เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญ หลังจากนั้นนำกระสอบมาใส่โดยตักใส่กระสอบให้เต็มประมาณ3ใน4ส่วนของกระสอบ นำเชือกที่เราเตรียมไว้มามัดให้เรียบร้อย เมื่อมัดเรียบร้อยแล้วไว้ในที่ร่ม หลังจากนั้น1เดือนก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ